สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moojaew Story ค่ะ มื้อนี้หมูแจ๋วจะพามากิน ตำส้มตำส้มตำบักฮุ่งตำบักกอ เป็นตาแซ่บอีกแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงเช้า มื้อนี้วันที่ สามสิบ เมษายนค่ะ มื้อนี้รู้สึกว่าหุยอยากกินแบบว่าอหย่างแซ่บๆแต่เช้าเลยนะ อืม ก็เลยแบบ จวดตำบักหุ่งแต่เช้าเลย อือหือ แซ่บกินกับไก่ย่าง ซี่โครงไก่ย่างสิบบาท มีกะหล่ำมีใบบัวบก ตำใส่ปลาร้าตอน ปลาร้าตอนแซ่บๆเลย บีบบักนาวจากน้อย โอ้ยโอ้ย แซ่บ กินข้าวเหนียว วันนี้ตื่นเช้ามารู้สึกว่าโอ้โหอยากกินอยากกินอีหยังแซ่บๆนะอืม อืม มาเด้อทุกคนมากินส้มตำกับหมูแจ่ว มื้อนี้ที่สามสิบเมษายนสิ้นเดือน ตอนเช้ากินส้มตำ ตอนเที่ยงห่อหมกหน่อไม้เมื่อวานถ้าใครเบิ่งคลิปแจ่วนะจะเห็นว่าแจ่วอะ เฮ็ดหมกหน่อไม้ ก็สิแบ่งได้ถุงเนี่ยสี่ถุงเมื่อวานเฮ็ดคลิปมันบอกกินไปคาบนึงแล้วก็แบ่งถุงอย่างนี้ได้สี่ถุง ห่อ ห่อเข้าไป ห่อเข้า ห่อไปกินเที่ยง สรุปมื้อนี้เฮาบ่ต้องใช้ตังค์ ประหยัด กับข้าวแต่เมื่อวานเช้ามาก็ตำส้มตำของอีหยังมีในตู้เบิด อยู่ในเมืองนี่ต้องประหยัดเด้ พี่ต้นก็ซื้อโครงไก่สิบบาทเหมือนกัน ไปกินอืม ช่วงนี้อย่างประหยัดประหยัดได้ต้องประหยัดนะคะ บอกเลย อย่างก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา นัว แซ่บมาก วันนี้ตัวก็ห่อโครงไก่ไปไงพี่
อืม ไข่ต้ม ขาดไม่ได้ ไข่ต้ม
วันนี้ใช้ตังค์หมดไปกี่บาทละ
ห้าสิบห้าบาทนะเช้าเนี่ยสองคนเนาะ
ห้าสิบห้าบาทสองคน กินเช้ากินเที่ยงห้าสิบห้าบาท อยู่ในเมืองนี่ไม่ประหยัดไม่ได้ใช่ไหมพี่ต้น
ไม่ได้
คือแบบต้องประหยัดอีหลี เมื่อวานเฮ็ดห่อหมกไก่ เอ้ยห่อหมกไก่วะก่อน ห่อหมกหน่อไม้ เฮ็ดห่อหมกหน่อไม้ก็ หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้ถุง คนทางบ้านเอามาให้
ไม่มีเสื้อใส่
อืม เฮ็ดครั้งหนึ่ง แบ่งกินได้ห้าครับ หมกหน่อไม้ ก็สิห่อไปกิน ห่อไปกินอยู่บริษัท ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามเนาะ เซฟ ข้างนอกสีครึมๆไหม
เด็ดแจ้ง
แจ้งจางปังติ
อืม
แซ่บมากแซ่บอีหลีทุกคน
เดินทางนี้ได้ปะ
ได้
เอาน้ำกินยาไง
โครงไก่ย่าง มักของลุงเป็นเพราะอย่างบ่ เฮาบ่ใส่สี เฮาย่างแบบ แล้วเฮาบ่ได้แบบหมักหวานๆหรือว่าอิหยังเด้
ย่างแบบบ้านนอกบ้านนอก
เฮาย่างแบบว่าเค็มๆหน่อยนึงนี่เนาะ แซ่บ
โอ้เหลือแค่ตูดเดียวนั่นแหละไปบ่ทันเขา
ปลาร้า ปลาร้าปลากระดี
เขาย่างไม่หลายไปบ่ทันเขา ได้แค่มาแค่ตูดเดียว
ปลาร้าปลากระดี ถ้าเฮ็ดปลาร้าสับนี่ถ้าที่แซ่บเปิ่นได้เนี่ย แซ่บ ปลาร้าเนี่ยให้อาร์ตบ้านเลยส่งมาให้ค่ะ อืม
เขาเฮ็ดผู้เดียวได้ปลาร้าน่ะ เขาไปหว่านแหแล้วเขาก็ว่าเฮ็ดยาย ไอ้แก่เรามักไปหว่านแหแล้วเราก็ว่าเฮ็ดปลาร้า แม่นบ่
อืมยายออม
ก็คือผ่านไปมื้อมื้อ
เซฟ
ทำประหยัดกันเบิด มีจั่งใด
เป็นอย่างจังมาเฮ็ด YouTube เป็นอย่างจังมากินข้าว อัดอัน ถ่ายรูปออกกองแม่นบ่ ก็ทีแรกก็คืออยากขายของก็เลยสร้างแฟนเพจขึ้นมา บัดนี้มันมีโควิดบัดทีนี้หั่น บอกกล้าไปซื้อของ ทีแรกอยากซื้อเสื้อผ้า อยากซื้อเสื้อผ้ามาขายเสื้อผ้าคนอ้วน มันมีโควิด ก็เลยบอกกล้าไปรับเสื้อผ้าจากประตูน้ำมาขาย แล้วโดยส่วนตัวก็คือมักมักเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวมากิน ก็เลยว่าเออ เราลองเฮ็ดช่องกินบ่ ตอนนี้เฮ็ดมาได้ประมาณสองเดือนแล้วค่ะ แต่ก็ลงวิดีโอไป ประมาณ หกสิบคลิปได้แล้วอืม แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะ ก็คือเฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่า เข้าใจแหละเพราะว่าเราบ่แม่นคนดังหรือว่าบ่แม่นอิหยังแม่นบ่ เป็นคนธรรมดา มันก็มันมีคนติดตามขึ้นเรื่อยๆจาก สองคนสามคนที่เป็นแบบญาติเราเอง ก็เริ่มมีคนมาติดตามขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็มีประมาณจากสามร้อยคนอืมประมาณนั้น มันต้องมีคนติดตามเรา หนึ่งพันคน แล้วก็มีคนดูคลิปเรา สี่พัน ชั่วโมงมันจะสิเปิดรายได้ได้เพื่อสร้างรายได้ได้ที่แจ๋วฮูนะ เบื่อโรงงานแล้วอยากกลับไปอยู่บ้าน อยากกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่ อยากกลับไปอยู่กับลูก
เป็นหยังจึงกลับบ่ได้ เป็นหนี้ มีภาระ
ภาระหลายกลับเลยยังกลับบ่ได้เนี่ย ก็ว่าใครๆ หลายคนก็ มาทำงาน ก็อยากไปวาง สร้างตัวเอง เก็บเงินเก็บทองใช้หนี้ มีรถมีบ้าน แต่ว่าถ้าทุกคนมีครบแล้วอ่ะเขาก็พร้อมที่จะกลับบ้านแน่นอน มีที่มีทาง กลับไปอยู่กับบ้านกับลูกน้ำเต้า กลับไปดูแลพ่อแม่ พ่อแม่ก็เริ่มเฒ่าแหงแล้วเด้ พอ พ่อของเจ้าเองนี่ก็ หกสิบแล้ว
หกสิบกว่า
แม่ก็ห้าสิบกว่าแล้ว โคตรแซ่บ ให้กินให้แซ่บจากโมงแล้วพี่ต้น
เจ็ดโมงสิบเอ็ดแล้ว
เข้างานสองโมง แซ่บ บอทิ้งด้วยนี่ เอาถุงห่อไว้ตัวแรงกลับมา กินต่อเลย ปลาร้า แซ่บๆ อยู่ในเมืองต้องประหยัด ต้องประหยัดอีหลีสิมาแบบกินเหล้าเฟอะเฟอะเฟอะเที่ยว เล่นการพนันนั่นนู่นนี่บ่ได้ ถ้าเฮ็ดอย่างนั้นนะ มีเงินเดือนเป็นแสนก็บ่เหลือ ไม่มีใครรวยจากการพนันนะคะทุกคน ไม่มีใครรวยจากการพนัน หมู่ที่ทักมายืมตังค์ซุมื้อนี่ฮู้เลยว่ามันติดการพนัน ติด ติดแบบติดแฮงหลาย เลิกได้เลิกนะคะ การพนันทุกชนิด งวดงวดนึงเตี๋ยวยังซื้อหวยแค่แบบว่า อุ๊ย ตัวตีเขายัง
ยุงกินไม่ได้เลยยุงกัดนะเห็นไหม
คือยัง พี่ต้นตบยุงให้ คือมึนแท้ยุงกัดกันยังโมโห การพนันไม่เคยทำให้ใครรวย บอกเลย
มีคนเขาเล่นก็ปล่อยเขาเล่นไม่ต้องบอกเอาเงินเขาเล่นเขาคิดว่าเอาไม่ได้เอาเงินตัวเล่นเด้
เอ้า เขาเว้าถึงคนที่ทักมายืมตังเขา ส่วนมากก็ติดการพนันแหละที่ฮู้ๆหั่น บ่มีให้ยืมคือกัน เก็บเงินไว้ เก็บเงินไว้จุนเจือครอบครัวของตัวเองเหมือนกัน ไอ้ต้นนะครับเป็นคนที่แบบว่าบ่มักมีเรื่องกับใคร บ่มักเว้าหลายบ่มักอิหยังทั้งนั้น เขาเว้าถึงคนที่สามนี่บ่ได้เลยนะไอ้ต้นหั่น ถ้าเขาเว้าถึงคนที่สามปุ๊บจมทันที เขาบ่ได้เอ่ยชื่อไผเด้อล่ะเนาะ โอ้แซ่บ เนื้อไก่อิหยังไก่กระซังบ่แซ่บส่ำตูดไก่กับโครงไก่ ตูดไก่กับโครงไก่แซ่บอีหลี อิ่มแล้วทุกคน สิไปเฮ็ดงานแล้วค่ะ มื้อนี้วันศุกร์ที่สามสิบเมษายน
เป็นสุขทั้งวันค่ะ
วันศุกร์ทั้งวันค่ะ มาเบิ่งเด้อไข่ซีทักมายืมตังค์หรือว่าอย่างกระซังเบิ่งประหยัดซำใด ตอนเช้ากินโครงไก่สิบบาทข้าวเหนียวห่อหนึ่งสิบห้าบาทส้มตำกินเองวัตถุดิบทุกอย่าง พริกเกลือปลาร้าหอมกระเทียมอหย่างทุกอย่างซื้อตั้งแต่ต้นเดือน ซื้อตั้งแต่ตังออกตังพันหนึ่งกับตังพันหนึ่ง กำตังพันหนึ่งไปตลาดเจ๋วสิได้อหย่างแน่ หนึ่งเลยหมูบดหนึ่งร้อยบาทเอามาแบ่งเป็นถุงได้ห้าถุง หมูชิ้นหนึ่งร้อยบาทเอามาแบ่งเป็นถุงได้ห้าถุงหั่นเป็นชิ้นเอาไว้ผัด ไข่หนึ่งแผงหนึ่งร้อยบาท สามร้อย กุ้งโลหนึ่งสองร้อยห้าร้อยแล้วจากก็จะได้อหย่างติ ได้ไข่ได้ผักได้
ไปยัง
อันฮอทดุงฮอทดอกได้อีหยัง พันหนึ่งนี่หิ้วแปะกลับมากินได้เป็นเครื่องเดือนบอกเลย
เขาเดินผ่านนะยามแจ้ง
ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปกดติดตามกดหัวใจให้ยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ